มาสวัสดีปีใหม่ท่านลูกค้าหน่อยเลยลูกแล้วลุกขึ้นมาแล้ว อ๋อเปิดพัดลมให้ นอนสบายเหาะไม่กินอาหารเลยเหรออิ่มแล้วเหรอเนี่ยฮะ สวัสดีปีใหม่ลูกค้าหน่อยเร็ว เร็ว ขออวยพรให้ลูกค้าขอให้เฮงๆรวยๆเร็ว เฮงๆรวยๆปังๆเลย เร็ว แปลเป็นภาษาคนนะไม่ใช่ภาษาหมูนะอย่าร้องอุดๆอย่างเดียว นี่ เป็นสุกรพันธุ์แท้เลือดร้อย สายยอร์กเชียร์นะ เลือดร้อยสายลัสไว้บ้านเราเรียกนะ ฝรั่งเขาเรียกว่ายอร์กเชียร์ นี่ครับเลือดร้อย เป็นปู่ย่าพันธุ์ มี4ตัวแล้วก็เป็นพ่อแม่พันธุ์ มีทั้งหมด11ตัวอยู่นี้ ระดับ GP พ่อแม่พันธุ์ก็คือมีอยู่7ตัวนะ นี่ครับ สวัสดีปีใหม่อวยพรลูกค้าหน่อยเร็วลูกเร็ว เร็ว ส่งเสียงเป็นภาษาคนเร็ว ฮะ นี่คือ พันธุ์แท้เลือดร้อยนะรุ่นเยาว์ๆจิ๋วๆ อันนี้แม่สองสายคัดไว้ตัวหนึ่ง นี่เขาชื่อลิชชี่นะชื่อเขา แปลเป็นไทยก็เป็นสาวร่ำรวย ลิชชี่ อันนี้น้องๆโอ้ยภาพเลย แสงมันไม่พอ นี่น้องๆอันนี้คือสองสาย เอาสวัสดีปีใหม่ท่านลูกค้าหน่อยเลยลูกแล้วส่งเสียงเป็นภาษาคนนะ ไม่ใช่ภาษาหมูนะอย่าร้องแต่อูดอูดอย่างเดียวนะแปลเป็นไทยแปลเป็นไทยเร็ว นี่ตัวแดง ให้กินอาหารผสมเองตัวแดง เป็นแม่สองสายเนาะ อายุประมาณ3 เดือนนะมั้งเนี่ยตั้งแต่เกิดเนี่ย นี่นะนี่คอกนี้มีทั้งหมด17ตัวเหรอ16ตัวนะ นี่คอกนี้มี16นะ แล้วก็เอาแบ่งมาคอกนี้ <coughs> มันคนละแม่นะคนละรุ่น เอาแบ่งคอกนี้มาอีก10ตัวนี่ก็คือแม่สองสายเหมือนกัน นะ เอาผลิตไว้เพื่อรอ FC หรือท่านลูกค้าท่านใดอยากได้ก็แวะมาเอานะครับ ตัวไม่แพง 5-6 พันบาท นี่ มาเลือกเอามาชั่งเอานะโอ้ภาพเบลอ เบลอ เป็นแม่พันธุ์หมดครับไม่มีตัวผู้ตัวผู้ผมขายไปหมดแล้ว ตัวผู้ที่ตอนขายไปหมดเหลือแต่แม่สองสายเนาะ ครับผม มีเท่านี้แหละ คอกนู้นก็เป็นพ่อพันธุ์อยู่ สวัสดีปีใหม่ท่านลูกค้าหน่อยเร็วลูกเร็ว ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะ ภาพมันเบลอโอเค กินแล้วก็วิ่งนะ ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองกิจการงานในตลอดปี67นะท่านลูกค้าทั้งหลาย ชมเรามาตลอดนะคลิปวิดีโอ ครับสวัสดีครับ